วันนี้เราจะมาทดลองย้อมสีธรรมชาตินะคะ จากใบหูกวางกันนะคะ เมื่อวานคุณสามีไปเก็บใบหูกวางให้นะคะ 1 กระสอบ วันนี้ก็เอามาหั่นค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ สีของใบจะได้ออกมาได้ เวลาที่เราต้มนะคะ เราก็จะใช้ใบหูกวางค่ะ 1 กิโลกับน้ำ 1 ลิตรนะคะ วันนี้ได้ใบหูกวางมา 10 กิโล เราก็ใส่น้ำ 10 ลิตรนะคะ หั่นเสร็จแล้วเราก็ใส่กระทะเคี่ยวบนเตานะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ หลังจาก 1 ชั่วโมงแล้วเราก็กรองเอาเศษใบออกนะคะ ก็จะเหลือน้ำข้นๆนะคะ เพื่อนำมาทำผ้ามัดย้อมนะคะ เรียบร้อยค่ะ ต้มนะคะ เคี่ยวจนเปื่อยแล้วค่ะ อารมณ์ประมาณต้มแกงขี้เหล็กเลยค่ะ ผักขี้เหล็กนะคะ แล้วเราก็จะคั้นเอาน้ำให้ได้มากที่สุดนะคะ กรองให้เรียบร้อยค่ะ ได้มาแล้วค่ะ น้ำใบหูกวางนะคะ มัดย้อมค่ะ เรียบร้อย ล้างสะอาดแล้ว สวยงามค่ะ ออกมาเป็นสีเหลืองทองสวยมากค่ะ